กดละ
มาครับมานี่ครับในลงมือเห็ดละน้ำเศร้าเจอกันแน่นอนครับ มาพี่น้อง
อ่าซ้ายตะหลิวขวาตะบวย
FC
เอ้ยอย่างเงี้ยสวย
ไม่เปิดน้ำมันก่อนนะ
เหรอ
อืมถ้าอย่างเงี้ยสวย
มันก็ต้องสวยเหมือนคนทำอยู่แล้วแหละแหม
มันจะได้ไม่ติดกันทำเองอย่างเงี้ยไม่ติด
เฮ้ยได้ยินเสียงตึกไว้ผัวแกโอ้
เข้าห้องน้ เข้าห้องน้
เข้าห้องน้ำแล้วมันก็นอนต่อ
แกไม่รู้จัก
ำเวลานั้นก็เตรียมยกน้ำเลยก่อน อันดับแรก
นี่ยังไม่หมดแผงอ่ะเนี่ย
ยัง
ยกเลยไหม
พี่ติ๊กเอา
ฮะอุ้ยอะไร
เอากระติกเทน้ำอันนี้ใส่ไว้หน่อย
ใส่ไหน
ใส่กระติกนี่
โอเค โอเค
เดี๋ยวรอบนี้กินก่อน
แป๊บแป๊บ
เปลี่ยนไปชูก่อน
น้ำกินจะไปไว้เติมผัดกะเพรา
เปลี่ยนก็ได้
อ่ะ
ทิชชู่เยอะแยะ
อ่ะครับพี่น้องไป FC อยู่จันทน์เด้อพี่น้องมือนี่
อันนี้ครับ
ไม่พอแบลในบ้าน
นี่เนี่ยให้มันอยู่ตรงนี้เราจะได้จับได้
ไม่พอแบลในบ้านแล้ว
ว่ามันจับใส่
โอ้เลี้ยงงามเลย
เออ
คนทำไข่ดาวโปรดระวังนะคะ สวย
ไม่สวยพอกแม่ง
ลงวิดีโอทั่วประเทศแล้วน่ะ
โอ้พี่โอ้โหปันของยางคักเลยว่ะ
เออเนี่ยแบบเนี้ยสวยมาก
ใช่อย่าไปชอบยำตามใจตัวเองกิน
เหรอ
เออเราให้คนอื่นแดกเอ้ยกิน
ตอนแหละคายออกกล้องแล้วเนี่ย
จะหยาบคายเนี่ยอย่าแมวเนี่ย
ออกกล้องแล้วเนี่ย
เรากินเองเราก็ชอบแบบนี้
เจ็บจัด
แกมวยหน่อยดิแม่ร่วมด้วยช่วยกันดิ
ก็มาหมูอยู่ข้างหนูก็แกะไปสิ
มันแกะไม่ได้ต้องคนอันเนี่ย
โอ้มาโอ้
โอ้โอ้ก็ยอมใครอยู่แม่เป๊กไปหยิบหมูออกไปให้ยายกัน
ตาย
นี่นี่แกะ
เป๊ก
อยู่ไหนอยู่ไหน
ถึงห้าโลเลยเฮ็ดปะวะนี่
หาโลเช็ดเช็ดห้าโลก่อนพี่
ไม่มันต้องใส่อันนั้นมาครึ่งหนึงด้วย
นี่ยังไม่เอาอันห้าโลมาก่อน
ก็นั่นแหละจ้าห้าโลอ่ะ
นี่แหละ
เดี๋ยวมันหอมหอมๆก่อน
นะครับพี่น้อง ลงมือเองเลยลงมือล่ำมือนี่
เจ็บมากแล้วเนี่ย
เอา
ล็อตละห้าลูกกำลังดี
เออเนี่ยกำลังสวยเลยเนี่ย ให้มันเหลืองกรอบข้างล่าง
พี่โอพัดลมหน่อย เป่าออกไปนู่น
เป๊ก
ปิดไปก่อน
เข้าไปเอาพัดลมออกมาเสียบ
พัดลมใหญ่
โน่นโน่นโน่น
พัดลมบ้านโอ๋เหรอ
เออมันจะเดินไปเอาที่ไหน
ที่วัด
พัดลมใหญ่
พัดลมเลย
เทียบกับทางนี่
เสร็จ
นี่แหละเชฟกระทะเหล็กยังไม่ซื้อเลย
จุ่มลงมาเลยดีตัวกระทะใหญ่บ่เฮีย
ยังยังเลยนะยัง
นี่เอา
ไว้ใส่ว่า
อันเนี้ยใส่มาหมดแล้วน่ะ
โอ้ ไว้ไหน
จะจะตั้งกับเก้าอี้แดงน่ะทำไงก็ได้ให้คนตั้งเก้าอี้ออก
อะใส่มาอีกให้แมวอะ
นี่ไม่ตลกเลย
โอ้อ่าพี่น้อง
เดี๋ยวจะระเบิดปั๊บ
พอแล้วแม่ตะเดียวป่ะเนี่ยล่างก่อนน่ะ
นี่ยังไม่ล้างเลย
จุ่มลงนี่เลย ตั้งน้ำมันใส่จังหน่อยนี่พอ
อันนี้มันแตกนะเฮ้ยลุ้นข้าวลุ้นข้าว
เบิ้งหมอเขาพี่น้องสองหมอ
บังอยู่มองไม่เห็น
แต่มันจะได้หงอีกรอบนึงครับ
หอมเริ่มหอมข่าวแล้วเอา
เออ
จานมาจะกินข้าว
เร็วไป
จะได้กินข้าวเย็นเนาะ
ปลาท่องโกยังไม่ยังไม่หมดเลยแม่
เอาข้าวเย็นไม่ได้กินน่ะ
พริกพอดีไหม น่าจะพอดีเลยเนาะถ้าต้องเห็ดรสจัดจ้านเลยจังไหม
จานแล้ว
โอ้ใส่บักช่วงยังอีกแมวเริ่มขาวแล้วนี่
อีกหน่อยเหรอ
ใส่อีกหน่อยก็ได้
อืม
รับขาวจ้ะ
อะ
เดี๋ยวนางข้าวเสร็จแล้วเรียกให้นะ
เฮ้ยแผนกใครแผนกใคร
ยัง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันลงก่อน
ยังไม่เหลือง
โอ้โหครับครับครับ
อะ
อย่ามายุ่งกับหน้าที่ฉัน
ครับครับครับนี่แมวกินอะไรอะ
ข้าวโถไม่เอาอะ
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
ไม่เอาเลย
ที่ไม่ทันเราต้องลงข้าว
นี่พี่ติ๊กปูเสือตรงนี้เลย
นะ ไม่เอาเดี๋ยวเข้าเฟรม
แล้วไม่ ไม่เวลาแพ็คกล่องไง
อ๋ออ๋อได้ได้ได้
เจอสองผืน
เอาแผนกหยอด
อืม
เดี๋ยวค่อยพูดก็ได้นะ
เอาแผนกหยอด
ข้าวให้ข้าวสุกก่อนแล้วค่อยพูด
อืมน้อง FC
มาแล้วไข่มาอีกแล้วครับ
ใส่ตัวไปอีกนะ
เออพอดี
เต็มหม้อก็เลยครับ
นี่แค่พริกแกงกับหมูนี่ ถ้าใส่ผักเข้าไปอีกนี่โอ้โหล้นกระทาน
เนื้อหมู หมูบด13โลครับพี่น้อง
สิบสามเลยเหรอ
ครับ13โล ข้าว15โลครับ ไข่ ไข่330ฟองครับ ไข่
หกแผง เฮ้ย
สิบเอ็ดแผงเลยนะ
สิบเอ็ดแผง
โอ้ยมันจบอะไรมาหกแผงเนี่ย
จบหกตกสี่
ล่ามคำแหงคุณแล้วคนว่า
อืม
กูจะบอกให้ลูกหลานกินเลย
จบคณะ จบคณะหมูกรอบ
ล่ามคำแหงคุณเด้คนว่าเอาน้ำหยอดเลยแล้วก็ไปให้มันบุกบุกไว้มา
ลงในน้ำอะ
เด็กมาเนี่ย
อืม
ไม่เอาถ้วยตักเอา
น้ำหยอดก่อน
จอดใส่เลย
ปวดทุกแล้วครับพี่น้อง
เฮียน้อยเฮียน้อยเด้อ
หาอะไรตักเลยหรือ
ใส่นะ
นะนี่นี่
มันแล้วแล้วพ่อ
นี่นี่พอก่อน
เป็นน้ำ
เดี๋ยวแมวไข่ขึ้น
โอ้โห หอมฟุ้งเลย
อย่าด่วนเอาขึ้นสิแก
อืม
อีกหน่อย เดี๋ยวมันจะขาวเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันไม่สวยเอาขาวเหลืองเหลือง
มองไม่เห็นเนาะไอ้หนอกบังไฟหมดเลย
แย่งซีน
สีขาว
อืมแต่มันสีเผ็ดอยู่เด้โอเค
ไม่เดี๋ยวใส่ซอสสีอย่างเงี้ยสวย
อืม
เอาเราแยกของแตกไว้ไหม
ใส่จังหน่อยก็ได้
ไว้ตั้งหากนะ
อืมจะใส่รวมมันเลย
เออห่อนพี่น้อง
โดนแม่บอลลูนอ๋อหม้อหุงข้าวพอดีด้วย
เดี๋ยวหาอะไรตัก
มาละทีมงานตูดูฟ้องปั๊บปั๊บมามาเว้ยตัวไว้คอแห้งเลย
แม่ขอน้ำมันหน่อยดิ
ใส่ถั่วได้หรือมั้ง
ปรุงก่อนค่อยใส่ตัวทีหลัง
นี่เหลือน้ำมันหอยอะ
บอกว่าน้ำมันพืช
ถึง
มีน้ำมันหอยนะผัดกะเพราจะพอ
เดี๋ยวพี่ติ๊กดูกี่นาทีแล้วอ้าว
ดูยังไง
ไม่มีเวลาเลย
อ่าเก้านาทีสิบเก้าวิ
โอเคพอก่อนปรุงแล้วครับพี่น้อง อีกหน่อยหนึงก่อนสองครับพี่พอครับน้ำมันหอยแล้วครับ ร้อนแรงมาก
โอ้โห คนหนองบัว
สวย
ไม่แก
ล้างของอยู่
ว่า
อ้าวไม่มีใครกินเหรอข้าวโพด
คือไม่เราสองคนแล้วเหรอ
พอก่อนไหม น้ำปลามา
โอ้ยแบบสองคนสองคน
ใส่เกลือน้ำเด้อพี่น้องใส่เกลือไปถุงหนึ่งก่อน มา น้ำปลา
เอา
พอโอ้อืมรสดีชูรสครับ
พอไหมเหลือพอไหม
ใส่น้ำมันพืชวะหยอด
อีก
ทำไมมันไปติดกันได้วะหยอดทีละใบอ่ะ
ชูรสถึงการปรุงนะพี่น้อง
น้ำมันเหลือแค่นี้เหรอ
เออ เอามาใส่
อันนี้ใช้เท่าไหร่
โอ้นี่อยู่นี่มีพอ
ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้โอ้
พอครับชูรสโอ้ผงนัวพี่น้อง
ไม่เดี๋ยวถ้าไม่พอไปเอาที่บ้านก็ได้จะมีหลายขวดอยู่
เออ มันไม่บอกแต่แรกอะจะได้ไม่ต้องซื้อมา
ไม่ใช่ ถ้าถ้า ถ้าไม่ซื้อมามันก็ไม่พอ
โอ้ผิด พูดปั๊บมีความผิดทันที
มันมีอยู่สามขวดเนาะ
เออ ก็สามขวดก็ทำได้
สามขวดมันจะพอไหมล่ะ
พอผัดกะเพราแหละ
ไข่มันต้องเอาอีกอยู่แล้วแหละ
โอ้โหกลิ่นเบิ่มนะครับปรุงแล้วครับพี่น้อง
รอก่อน
ว่าใส่น้ำตาลบ่โอ้ขาดน้ำตาลเลยเอาน้ำตาลออกมาแหน่จังหน่อยเอามาถุงถุงกิโลเขามีอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเสร็จงานเนี้ยมือมือแดงแขนแดงหมดเลยเนี่ยไม่รู้โปะตรงไหนโปะตรงไหน
เอออ่อน
คือเอาขนมวัดมาปะ
ครับแล้วไปรอดตอนสุกถาดแรกก่อนครับ
ตักข้าวอะไรว่าแม่ว่า
ดีด้วยของหอนอ่ะเสร็จแล้วพี่น้องกระทะหนึ่งกี่พักนกแล้ว
โอ้แสบแขนตอนนี้
เป็นไง ดีไหม
ดังไม่ให้เข้า
เออ
เป่าอยู่
ให้เวลาหน่อยดิ
รสชาติไงเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเนาะโอเนาะ
อืม
ไม่ต้องเป็นอะไรดีแล้วเป็นเด็กคืออะไร รสชาติกลางอะประมาณนั้น
แต่มันก็พอดีแล้วล่ะตามเรื่องเผ็ด
พอแล้วแหละ
ไม่ได้ น้ำปลาอีกนิดนึง
พอ
แล้วบอกใช้ได้ไง
พอ
พอแล้ว
มันจะไปใส่แต่น้ำปลามันจะเข้มตาย
อะได้แล้วพี่น้อง
กดตรงมั้ง
มึงก็ไม่มาช่วยแม่เขาจับหม้อมันร้อน
ปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สก่อน
นี่ครับ
ช่วยคนละหู
คนละข้าง
เสร็จ
โซแม่เหยียบ
เสร็จแล้วหนึ่งล็อต
อร่อยแล้วล่ะกระทะเนี้ย
ไอ้เราตักข้าวให้ส่งทั่วออก
มันเอาหม้อมาน้อย
ต้องเอาใส่กระมังด้วย
ต้องลืมตอกไข่
ใช่เดี๋ยว
โอ้ยหลายงาน แม่กูมานี่ทอดไข่เสร็จแล้วมั้ง
เดี๋ยวก็แพ็คใส่กล่องมันก็ทำคนเดียวเลย
เราทำคนเดียวเลย
เออ แผนกแพ็คบอกเขาแผนกแพ็ค
นี่นี่เอามา วาง
ไปส่งแม่บ้านสักทีแล้ว
เข้าไม่โอนเนี่ย
มีของเราเดี๋ยวแต่ง
โอเคค่ะ
วางลงเลย วางลงพื้นเลย
ฝาเลยติ๊กเนี่ยมาตั้งตรงนี้แล้วก็ฝา
โอเคครับ รอบแรกเสร็จแล้วตั้งไว้นั่นละ
ไม่นั่นแหละ
ก็ฝาปิดเลย
นี่ครับไข่ดาวกับโอ้ ได้สามร้อยก็ได้ร้อยก็หน่วยแล้วครับเนี่ยนี่ครับคุณกำลังทอดตรงนี้ผัดกะเพราเสร็จแล้วครับนี่เพิ่งพี่น้องหมอใหญ่ๆเลยผัดกะเพรานี่ครับเดี๋ยวไปชมตอนเพิ่นแพ็คเนาะ
ป้า
นี่ครับแผนก
เอาป้าไปก่อน
แผนกแพ็คครับเนื้อกำแพ็คแพ็คว่าท่านเนาะสิไปไล่
ไม่กดตั้ง
สดให้เบิ้งครับตอน
ไม่ไม่ไม่ไปตั้งค่อยอะไรหน่อยเดี๋ยวมันล่ม
นี่ครับ ตอนนี้คนมาเอาหลายแล้วครับ พี่น้องคนมาเอาหลายแล้วแจกแล้วครับแจกไปเรื่อยๆแล้วครับ
อ้าว เอาไปเอาไป
นี่แผนกแพ็คอยู่อยู่ข้างใน
ไม่ตื่นเลยเนาะ
ไข่ดาวเสร็จพร้อมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
เพื่อนจะไปแจกนะ
อ่าพี่อุ่นก็ลางานวันแล้ว แม่น้องเอิญ
หมดลาเด้แต่แต่เช้าคุณบอกฮะโกกฮะ
อืม ฮะ
โกกหันแต่เช้าคุณบอก
นี่ครับแผนกแพ็คพูนหุงข้าวอยู่แล้วครับ หุงข้าวตอนนี้ประมาณแปดหม้อแล้วครับ เนี่ย หุงสามรอบสี่รอบแล้วครับ รอบที่สี่เขาสามสิบโลพี่น้องหนุ่มบุรีรัมย์ครับ
ป้าไปก่อนเดี๋ยวเอาเรียกไปก่อน เกะกะเดี๋ยวมันชนล้ม
นี่ครับ
ไปป้ากลับบ้าน
ตอนนี้ก็แกกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แกกไปเรื่อยๆครับ นี่
อันนี้คืออะไร อันนี้คือใส่แล้วใช่ไหม
ใส่ได้หมดแล้ว
เปิดนี้
ดูอย่าอย่าพลาดเด้อได้ถ้าเขาเป้าไปว่าเดี๋ยวมาวานเด้ได้แต่เข้าเปล่าไปเขาเดี๋ยวว่าอย่าพลาด
ไม่พลาดหรอกกะเพราเหลือเยอะ
ไม่ใช่ไอ้มันลืมกันน่ะแล้วก็ออกไปเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่มีหรอก ไม่ลืมช้อนก็ลืมไข่วะ
เอาฉันก็จะลืมไข่สองอย่าง
แม่น้องกูนี่น้องนี่ก็จัด
แก อันเนี้ยมันเป็นหลักฐานได้เลยนะ ไม่ใช่ผมฉันนั่นเนี่ย
อ่ะ
เออเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ไม่ของ
เออของหนูก็มัดอย่างดีแล้วนะทำไมมันร่วงได้อะ
ไม่ไม่ของหนูก็ของใครแหละแถวเนี้ย ก็มันดำอึดลือ
ไอ้เมย์ร่วงเยอะอยู่นะ ลูกจำหน้าได้ นี่ครับแผนกแพ็ค
ชอบโคตรเรื่องโคตรร่วง
นี่ครับ
โอ้แกหนีบไข่ก็ได้
สุดยอดนะครับหนุ่มวิรามเฮ็ดกับเพื่อนห้องแถวครับ มีพี่น้อง
แม่แม่
ต้องไปขอเด้อพี่น้องผู้ใดที่แก่ไปขอเทศบาลนำเด้อครับ ไปขอให้เพิ่นรับรู้ก่อนครับ ครับหนุ่มวิรามเฮ็ดถูกตามกฎหมายเพิ่นอยู่ครับ เรียบร้อยหมดตัวอย่างครับเมื่อวานสาวนครพนมกับพี่ข้างห้องเพิ่นไปขอแล้วครับ เทศบาลครับผม
ร้อน
กำลังแพ็ค
แหมงไปอยู่พัดลมเฉยเลยน่ะ
กำลังบรรจุ
ไปเบิ่งลูกไฟเด้อบ่มันอากอากดอกปันนี้
ไอ้แมวเปิดดูในห้องหน่อย
เอาไม่ได้เอาออกมาเหรอ
ประตู
ไม่มันนอน
มันยังไม่ได้มันจะตื่นแล้วทีนี้มันหลับ หลับคืนไปค่อยละก็เลยไม่ไอ้นี่
โอ้ทำไมสั่นวะเนี่ย
เฮ้ยร้องแล้วว่ะเม
สงสัยของไม่ถึง
ร้องแล้วเร็ว
ร้องแล้วร้อง
มือเลอะ
เอา
แกต้องไปล้างมือเอา มันร้องแล้ว
ไอ้โอ้ไปตรงนู้น
โอเคครับแผนกแพ็คเสร็จแล้วท่านี้ครับ เราไปเบิ่งตอน
ไม่ไม่ไม่แกวางไข่ตรงนี้
คนมารับเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวฉันใส่ไข่.